สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผม ระบบควบคุมนะครับ ค่า Electroconductivity และค่า pH ปุ๋ยนะครับสำหรับการปลูกพืชไฮโดรโปนิกอัตโนมัติควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android ครับสำหรับตัวโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Node MCU ESP 8266 Wi-Fi Module นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวหน้าจอ LCD ขนาด 16 คูณ 2 บรรทัดแบบ I2C นะฮะเพื่อแสดงผลการทำงานตัวเครื่องครับไม่ว่าจะเป็นค่า pH และ Electroconductivity ที่สามารถที่จะทำการวัดได้จากตัวเซ็นเซอร์นั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของตัวระบบควบคุมของเรานะครับ นอกจากจะมีส่วนของตัว LCD แล้วเราก็จะใช้ในส่วนของตัว ESP 8266 Wi-Fi Module เป็นตัวประมวลผลหลักครับ เพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานหลัก และรับส่งข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android โดยใช้สัญญาณ Wi-Fi นั่นเองครับ และสำหรับตัวเซ็นเซอร์นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของค่า pH sensor และ Electroconductivity sensor ครับ เพื่อทำหน้าที่ในการวัดค่าสารละลายปุ๋ย ที่จะสั่งให้ตัวรีเลย์ขนาด 2 Channel ครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการ interface กับตัวบอร์ด Node MCU ครับ เพื่อทำหน้าที่ในการจ่ายค่าปุ๋ยให้ตรงกับค่า pH ที่เราได้ทำการตั้งไว้ผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองครับ โดยตัวรีเลย์ทั้งหมดของเรานะครับก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ 2 ตัวบนตัวนี้เอาไว้สำหรับในการปรับค่า pH ครับ และ Solid State Relay ตัวล่างตัวนี้เอาไว้สำหรับปรับค่า Electroconductivity ของปุ๋ยนั่นเองครับ โดยทางผู้ใช้งานครับสามารถที่จะทำการเซตค่า pH และค่า Electroconductivity ผ่านแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android แต่เนื่องจากว่าตัว Node MCU ESP 8266 Wi-Fi Module นั้นนะครับมีขา Analog Input เพียงแค่ขาเดียวเท่านั้นนั่นก็คือขา A0 เราจึงต้องใช้ในส่วนตัวโมดูล PCF 8591 I2C Analog to Digital Converter แบบ I2C นะครับที่จะทำหน้าที่ในการอ่านค่าจากตัวเซนเซอร์เพราะเซนเซอร์ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับเป็นเซนเซอร์แบบ Analog ฉะนั้นจึงต้องทำการอ่านค่า Analog ก่อนและแปลออกมาเป็นดิจิตอลและ convert ค่าออกมาเป็นค่า pH และ Electroconductivity อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับและสำหรับตัวเซนเซอร์ของเรานะครับก็จะทำการเสียบอยู่ข้างตัวเครื่องกล่องนะครับของเราได้เลยนะครับในส่วนของตัวระบบควบคุมทั้งหมด ก็จะถูกเก็บไว้ในกล่องพลาสติก ABS อย่างดีครับ ทางผู้ใช้งานสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานติดตั้งนะครับกับนะครับแปลงผักของนะครับทางผู้ใช้งานเองได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องทำการโยงสายให้ยุ่งยากแต่อย่างใด และในสำหรับส่วนของตัวรีเลย์หน้าสัมผัสของตัวรีเลย์นั้นสามารถที่จะทำการรับโหลดสูงสุดได้อยู่ที่ประมาณ 10 แอมป์ครับ ฉะนั้นปั๊มน้ำที่เรานำมาต่อสามารถใช้ได้ทั้ง 12 โวลต์ 24 โวลต์ หรือแม้กระทั่ง 220 โวลต์ของไฟบ้านนั่นเอง โดยมีกระแสไหลผ่านหน้าสัมผัสไม่เกิน 10 แอมป์ หรือถ้าเกิดเป็นไฟบ้านก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 วัตต์นั่นเอง ฉะนั้นทางผู้ใช้งานสามารถใช้ได้ทั้งปั๊ม DC และ AC ไฟบ้านนั่นเองครับ และสำหรับส่วนของตัว power supply ในที่นี้นะฮะ เราก็จะใช้ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ขนาด 5 โวลต์ USB ครับ เสียบเข้าสู่ขา Micro C นะฮะของข้างกล่องได้เลยนะครับ ส่วนของตัว Micro C ตัวนี้ก็จะรับแรงดันไฟอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์ กระแสไม่ต่ำกว่า 5 แอมป์ เพื่อเสถียรภาพที่ดีที่สุดการทำงานของตัวโปรเจกต์นั่นเองนะครับ และสำหรับก่อนการใช้งานครับ ทางผู้ใช้งานจะต้องทำการเซตในส่วนของตัว SSID และ Password ของตัว Wi-Fi Router ให้ตรงกับตัว Node MCU ก่อนนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะทำการ Connect ค่านะครับ และสามารถที่จะทำการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะผ่านทางสัญญาณ Wi-Fi ได้นั่นเองครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เราจะทำการจ่ายนะกระแสไฟให้กับตัวระบบควบคุมของเราได้เลยนะครับ เมื่อเราจ่ายเข้าไปแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ ตัว Node MC ของเราก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัวสัญญาณ Wi-Fi โดยหน้าจอ LCD ก็จะขึ้นสถานะการ Connect เชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi นะเมื่อ Connect เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ที่หน้าจอ LCD ของเรานะบรรทัดแรกก็จะแสดงค่าครับเวลา ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเวลาจากเซิร์ฟเวอร์ NTP ครับ สามารถที่จะทำการ refresh ค่าได้ทุกๆ 1 วินาทีนะครับ ก็จะเป็นค่าเวลาที่ค่อนข้างแม่นยำไม่จำเป็นต้องตั้งเวลาใหม่แต่อย่างใดครับ ส่วนอันที่2 Auto ตัวนี้เปิดเครื่องขั้นแรกก็จะเป็นโหมด Auto ก็คือทำงานตามค่าเซ็นเซอร์นั่นเองครับ และค่า pH และค่า Electroconductivity ที่นะฮะทำการอ่านได้นั่นเองครับ เมื่อเครื่องของเราพร้อมแล้วนะครับ เราจะมาดูที่ส่วนของตัวแอปพลิเคชันของเราบ้าง ก็คือชื่อว่า Vegetable Control นั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้เข้าไปได้เลยนะครับ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้ครับ มีให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถที่จะทำการใส่ค่า IP address ของตัวเครื่อง ในที่นี้ก็คือ 192.168.1.144 ครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ connect เข้าไปเรียบร้อยได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ เมื่อเรา connect เข้าไปแล้วนะครับ ค่า pH และค่า Electroconductivity ก็จะปรากฏอยู่ด้านล่างของตัวแอปพลิเคชันครับ ทางผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการกรอกค่าในส่วนของค่า pH นะครับ รวมถึงนะครับค่า Electroconductivity ทั้งค่า High และค่า Low ได้เลยครับ แต่สำหรับค่า High ค่า Low ของค่า pH และ Electroconductivity ตรงนี้ขึ้นอยู่กับนะครับผักชนิดไหนที่เรานะครับนำไปปลูก เพราะว่าผักในแต่ละชนิดจะต้องการค่าในส่วนนี้นะฮะแตกต่างกันครับ สมมุติครับผมจะใส่ในส่วนตัว pH high เป็น 8.7 pH low นะฮะ 6.7 และค่า EC หรือ Electroconductivity ของเรานะครับก็ตามที่เห็นเลย เสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็คลิกปุ่ม Set เมื่อเราเซตเรียบร้อยนะครับ มันก็จะถูกโหลดเข้าไปที่ตัวเครื่องของเรานะครับ ก็จะปรากฏที่หน้าจอ LCD ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานของตัวรีเลย์นะครับ อันแรกครับ Electroconductivity จะเป็น Solid State Relay ที่อยู่ด้านล่างครับ แต่เนื่องจากตอนนี้นะครับ Electroconductivity ของเรารีเลย์ติดขึ้นมานั่นแสดงว่ารีเลย์ของเรานั้นกำลังทำงานอยู่ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้จุ่มลงไปในสารละลาย ผมเตรียมสารละลายไว้แล้ว ลองจุ่มดูครับ เมื่อจุ่มเข้าไปเรียบร้อย จะเห็นว่า LED ของตัวบอร์ด Solid State นั้นหยุดทำงานลงนี้ผมมาออกแล้วนะครับ ก็จะติด นั้นแสดงว่าตอนนี้นะครับตัว Solid State ของตัว Electroconductivity สามารถจะทำการควบคุมค่าได้ โดยการเปิดปั๊มหรือปิดปั๊มเพื่อทำหน้าที่ในการผสมสารละลายให้ตรงตามที่เราต้องการตามการเซตค่า Electroconductivity ของเรา อย่างเช่นตอนนี้เมื่อผมจุ่มไปในสารละลายครับ ก็จะวัดได้อยู่ที่ประมาณ 10.9 ที่หน้าแอปก็จะโชว์ค่านะครับเท่ากับค่าบนหน้าจอ LCD อีกทีนึงนั่นเองครับ แต่ในส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลองค่านะครับ pH บ้างนะครับผมเตรียมเซ็นเซอร์ไปแล้วนะครับตรงนี้ ตอนนี้วัดได้อยู่ที่ประมาณ 9 ถึง 8 นะครับ จริงๆมันจะเป็นจุดศูนย์นิยมนะครับ ถ้าเกิดค่านะครับถึง 9 เมื่อไหร่นะครับรีเลย์มันก็จะทำงาน แต่ตอนนี้มันกระพริบอยู่เพราะว่าค่า 8 กับค่า 9 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนะครับตรงกันมากนะครับใกล้เคียงกันมาก ฉะนั้นนะครับผมจะลอง ใส่ค่าใหม่ดูนะครับ อันนี้วัดได้ 8 นะครับ ผมจะลองใส่ค่า 7 ดูนะครับ เซต ถูกดาวน์โหลดครับ เมื่อนะครับค่า pH ที่เราวัดได้นะครับอยู่นอกเหนือนะครับจากค่าที่เราเซตไว้อย่างที่ตอนนี้ 7 กับ 6.7 เนี่ยแต่มันวัดจริงๆที่สารละลายได้ 8 ฉะนั้นรีเลย์จึง on ครับเพื่อทำให้ที่ในการเปิดหรือปิดสารละลายสลับกันระหว่างรีเลย์ High กับรีเลย์ Low นะครับเพื่อทำให้ที่ในการผสมสารละลายให้มีค่า pH ที่ตรงกับค่าที่เราเซตไว้ผ่านแอปพลิเคชันเมื่อสักครู่นี้นั่นเองครับ และนอกจากนั้นครับทางผู้ใช้งานสามารถที่จะสั่ง on off นะครับใน2ตัวรีเลย์ปั๊มทั้ง 3 ตัวได้นะครับโดยการกดปุ่มนะครับด้านหลังที่อยู่หน้าเมนูของ pH High Low รวมถึง Electro Conductivity High และ Low ตามลำดับนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับประมาณนี้ครับ ซึ่งก็สามารถที่จะนำไป test นะครับการทำงานของตัว pH Low pH High ได้นั่นเองนะครับ นะครับ นะครับ และในส่วนของ Electro Conductivity เนื่องจากว่าตอนนี้มันติดอยู่นะครับผมลอง off ดูครับ ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับตัวแอปพลิเคชันกับตัวเครื่องเราสามารถที่จะทำการเชื่อมต่อผ่านทางสายสัญญาณระบบ Wi-Fi ได้ ในขณะที่เราควบคุมนะครับโดยใช้ manual มือกดที่ผ่านหน้าแอป ตัวเครื่องของเราก็จะขึ้นคำว่า manual ขึ้นมา เราสามารถกลับไปใช้ค่าโหมดการทำงานตัวเซนเซอร์ได้โดยการกดปุ่มนะครับ auto mode ตรงนี้นะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะกลับมาทำงานที่เป็น auto อีกเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือตัวหน้าจอ LCD ของเราขึ้นคำว่า auto และจะนำค่า pH และค่า Electro Conductivity ที่อ่านได้จากตัวเซนเซอร์นำมาทำการประมวลผลเพื่อทำหน้าที่การ on off relay เอาไว้สำหรับในการผสมสาร pH และ Electro Conductivity ให้เหมาะสมตามค่าที่เราตั้งต่อไปนั่นเองครับ ผมขอจบการนำเสนอนะครับสำหรับเครื่องควบคุมค่า pH และ Electro Conductivity สำหรับการปลูกพืชไฮโดรโปนิกโดยใช้ Node MCU ESP8266 Wi-Fi Module โดยใช้แอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android แสดงค่าและเซตการทำงานแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ